พิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณี 12 ฝีพาย ประเภทภายในและประเภท Open ประจำปี 2566 ณ คลองอนุศาสนานันท์คลองชัยนาทป่าสัก โครงการรวมกันสู้อยู่อย่างพร้อม ตำบลพุคา อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ในวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566 นายณภัทร เอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ เป็นประธานในพิธี โดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์ฤทธิ์ทองดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุคา ในนามของประธานคณะกรรมการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณี 12 ฝีพาย ประเภทภายในและประเภท Open ประจำปี 2566 ตลอดจนผู้เข้าร่วมการแข่งขัน องค์การบริหารส่วนตำบลพุคา ร่วมกับมูลนิธิเศรษฐีเรือทอง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านหมี่ และชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอบ้านหมี่ได้จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี 12 ฝีพาย ประเภทภายในและประเภท Open ประจำปี 2566 ขึ้น ในวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566 เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบต่อไป ตลอดจนการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวของอำเภอบ้านหมี่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นของคนทั่วไป โดยการจัดกิจกรรมแข่งขันเรือยาวประเพณี ซึ่งเป็นการละเล่นทางน้ำหรือประเพณีทางน้ำที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยในชนบทที่มีถิ่นฐานอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำหรือลำคลอง นอกจากนี้การจัดกิจกรรมแข่งขันเรือยาวประเพณียังสะท้อนถึงความรักความสามัคคีความสนุกสนานของบรรดาฝีพายที่แข่งขันตลอดจนประชาชนที่เข้าร่วมในการแข่งขันเรือยาว 12 ฝีพาย ในครั้งนี้มีทีมเรือภายในอำเภอบ้านหมี่เข้าร่วมทั้งหมด 15 ทีมดังนี้ 1. เรือแม่พญาพึ่ง ตำบลบางพึ่ง 2. เรือแม่สายทอง ตำบลบ้านสายทอง 3. เรือสิงห์สนามแจง ตำบลสนามแจง และตำบลบางขาม 4. เรือสิทธิ์หลวงพ่อเพี้ยน ตำบลบ้านชี 5. เรือพรปู่ สวรรค์ 88 ตำบลมหาสอน 6. เรือแม่ศรีมงคลเทพ ตำบลผู้คา และตำบลหนองเต่า 7. เรือทองสายขาว ตำบลหนองสายขาว 8. เรือหลวงพ่อพวงมาลี ตำบลบ้านกล้วย 9. เรือเพชรศิลาทอง ตำบลหินปัก และตำบลชอนม่วง 10. เรือขุนนครวาปี ตำบลหนองเมือง ตำบลดอนดึง 11. เรือสิทธิ์หลวงพ่อพิมพ์ ตำบลหนองกระเบียน 12. เรือหนุมาน 88 เทศบาลบ้านหมี่ 13. เรือสุริยะนาคราช ตำบลไผ่ใหญ่ และตำบลเชียงงา 14 เรือเจ้าแม่จำปาสักตำบลบางกระพีและตำบลดงพลับ 15 เรือพรเทพมงคลตำบลโพนทองและทีมเรือโอเพ่นจำนวน 8 ทีมดังนี้ 1. หนุมาน 88 เทศบาลบ้านหมี่ 2. เจ้าแม่ตลับนาคจังหวัดนครปฐม 3. พรพ่อปู่สวรรค์ 88 ตำบลมหาสอน 4. พรพระปราการวัดกำแพง 5. แม่แสงมณีวัดชุ้งอำเภอสาวให้จังหวัดสระบุรี 6. สิงห์บางพานจังหวัดสิงห์บุรี 7. เพชรน้ำค้างคลอง 8 จังหวัดปทุมธานี 8. เจ้าพ่อขุนศรีบายสิงห์บ้านหมี่ตำบลสายห้วยแก้วซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนในอำเภอบ้านหมี่และในจังหวัดลพบุรีโดยจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี 12 ฝีพายประเภทภายในและประเภทโอเพ่นประจำปี 2566 ขึ้นในวันเสาร์ที่ 15 และวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม 2566 นายณภัทร เอมอ่อนนายอำเภอบ้านหมี่เป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัล อีกด้วยนะครับ
อันนี้เป็นงานของดีบ้านหมี่
เป็นงานของที่บ้านหมี่เนาะ
เป็นการแข่งเรือของ มันจะมีการแข่งเรือ 12 ฝีพายของ มัน ในงานของดีบ้านหมี่ แล้วปีนี้เขาจัดงานสถานที่จัดงานคือสนามกีฬา เทศบาลเมืองบ้านหมี่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ในส่วนการแข่งเรือเนี่ยมาใช้สนามที่นี่ ซึ่งทุกปีจะจัดตรงบ้านกล้วย
อ๋อ เอาตรงสะพานบ้านกล้วย
ตรงสะพานบ้านกล้วยเพราะตรงสถานที่จัดงานก็พร้อมด้วยฐานไอ้สนามแข่งเรือก็อยู่ตรงนั้นที่เดียว
ถึงว่าอ๋อ ไก่ก็มีประโยชน์อย่างไรต่อตำบล
อ๋อประโยชน์เบื้องต้นเนี่ยคือเนื่องจากอำเภอบ้านหมี่เนี่ยพื้นที่บางส่วนบางตำบลโดยเฉพาะส่วนตำบลที่อยู่ฝั่ง
ครับ
ซ้ายของคลองชัยนาทป่าสักเนี่ย
ครับ
จะประสบภัยน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้น ในส่วนของอบต.ก็อยากให้ชาวบ้านมี รู้เรื่องเกี่ยวกับเรือกับการอยู่กับน้ำ
อ๋อ
อย่างน้อยก็ พายเรือเป็น ใช้เรือเป็นก็มีส่วนตรงนี้เพื่อจะได้
อ๋อ
เมื่อภัยธรรมชาติอุทกภัยขึ้นมาเนี่ยจะได้ สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองอย่างน้อยก็ไม่ต้องเป็นภาระกับหน่วยงาน และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นประเพณีเก่าแก่มันเริ่มเดิมทีเนี่ยทางสายน้ำแม่น้ำบางขานนะทางแม่น้ำก็จะแข่งประจำ
ครับ อ๋อ
ก็มาเริ่มต้นจากช่วงปีไหนอะปี4กว่าทางท่าน หลวงพ่อวัดผู้น้อย
ครับ
ท่านก็ดำริก็มาแข่งที่วัดบ้านกล้วยแล้วในส่วนผู้คาเนี่ยเราก็แข่งภายในตำบลเป็นประเพณี
อ๋อ
ก่อน ลอยกระทงเนี่ย ก็จะจัดกัน
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้ว
ครับผมนะ แล้วก็
แล้วก็มาอนุรักษ์
ใช่แล้วก็สืบทอดกันมาโดยตลอดและงาน
หนึ่งเพื่อเป็นการอนุรักษ์ด้วยสองเป็นประโยชน์คือ
ใช่ใช่
ทำให้เด็กเล็กลูกหลานจะได้พายเรือเป็นอะไรเป็นเพิ่มเมื่อมีอุทกภัย
ใช่ใช่ให้รู้ การใช้เรือให้รู้จักการใช้เรือ
เพราะว่าที่นี่มันเคยเกิดอุทกภัย
ท่วมตลอดทุกปีแต่ส่วนมากจะน้อยอยู่ที่ปริมาณฝน
อ่าครับ อ๋อ อ๋อ
ก็นั่นแหละก็เลยเป็นประเพณีแล้วก็ได้รับความนิยม จากพี่น้องชาวโดยเฉพาะยิ่งก็พี่น้องชาวอำเภอบ้านหมี่และข้างเคียง
อ๋อ
แล้วก็เริ่มขยายจัดกิจกรรมโต ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมาปีนี้ สนามแข่งก็มาจัดที่นี่ โดย
โอ้
เจ้าของพื้นที่ก็คืออบต.พุคา ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย
อบตผู้ค้านะ
โดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่ก็ท้องถิ่นท้องที่พนักงานอะไรทุกอย่างก็พร้อม
อ๋อ
ก็ถึงได้จัดงานออกมาลักษณะเนี้ย ก็เห็นแขกที่มาเที่ยวก็ชื่นชมว่ากูจัดงานได้ยิ่งใหญ่จริงขนาดระดับแค่นี้
อ่า
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน